ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ลุงพลเครียด เก็บตัว ถกคดี ทนายแจง โพสต์คนดิ่งเหว ไม่เกี่ยวกับลุงพล กรณีลุงพลจัดงานปาร์ตี้ หรือจัดมีตติ้งกับแฟนคลับผ่านการไลฟ์ พบว่าทนายรัชพลสิริสาคร เข้าร่วมงานด้วยนั้น และไม่พบว่าลุงพลเดินทางกลับมาที่บ้านตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา จึงมีการตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลอาจจะขอคำแนะนำปรึกษาทางคดีกับทนายรัชพลหรือไม่ กระทั่ง เฟซบุ๊ก ของทนายรัชพล สิริสาคร โพสต์ภาพและข้อความเกี่ยวกับการเอาตัวรอด ซึ่งทำให้มีชาวโซเชียลตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเกี่ยวกับกรณีของลุงพล ล่าสุดทนายรัชพลสิริสาครเปิดเผยว่า กรณีที่ตนมีการโพสต์ภาพที่เป็นคนสองคนตกอยู่ในหลุม แต่มีคนหนึ่งใช้เสื้อผ้าต่อเป็นเชือกและปีนขึ้นจากหลุมได้ ส่วนอีกคนกลับนั่งท้อแท้และไม่ยอมทำอะไร จึงทำให้ชาวโซเชียลโยงเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับคดีของลุงพล ทั้งนี้ตนขอยืนยันตอนนี้เลยว่าตนเพียงโพสต์เรื่องราวปรัชญาชีวิต เพราะเป็นคติสอนคนและยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของลุงพลเลย ซึ่ง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวตนนั้นโพสต์หลายเรื่อง บางเรื่องก็เป็นเรื่องส่วนตัว อย่างไรก็ตาม จากกรณีที่ตนนั้นเดินทางไปเจอกับลุงพล ยอมรับว่าเจ้าตัวมีอาการเครียดมากๆ เพราะมีหลายเรื่องที่ต้องแก้ไข ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ทนายบอกลุงพลเครียด พอนักข่าวไปสัมภาษณ์ก็บอกว่าผมไม่เครียดเลยครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับบอกว่าจะเครียดทำไมยิ้มเข้าไว้ ถ้าเป็นเรานะ เราจะเต้นเพลงเต่างอยโชว์เลย ถัดมานะครับบอกว่าลุงพลแกไม่เครียดหรอกครับ เพราะแกมีเงินเยอะแยะ ออกสร้างข่าวไปงั้นแหละ เพราะเรียกร้องความสงสาร ถัดมานะครับบอกว่าคนแบบนี้คงคิดไม่ได้หรอก ขนาดเพื่อนพ้องที่เคยช่วยเหลือมายังลืมเขาได้เลย พยองเกินไป ถัดมานะครับบอกว่าเครียดก็ออกมาเต้น ถัดมานะครับบอกว่าเก็บได้ก็เหมือนเก็บตัว เวลาออกสื่อน่ะต้องเก็บอารมณ์ ถัดมานะครับบอกว่าเครียดทำไมน่ะเต้นสิ ถัดมานะครับบอกว่าวันก่อนยังขอโทษที่เข้าไปเป็นมะเร็งกิงกองเลย ถัดมานะครับบอกว่าเอาทนายมาแต่ละคนนะ พอๆกันน่ะ ดูเหมือนจะเพราะเงินตัวเดียวแท้ๆ ถัดมานะครับบอกว่าเครียดทำไม มาลองกองแกงดิ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สมพรปาก ถัดมานะครับบอกว่าไหนลุงบอกไม่เครียดที่ผ่านมาน่ะ สะกดจิตตัวเองสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับบอกว่าถ้าเป็นกูนะตะพลนะกูก็เครียดนะ ถัดมานะครับบอกว่าเครียดเป็นเหรอ นายชัยพลเห็นเต้นแรงเต้นกาย ถัดมานะครับบอกว่า ตีความว่าทนายอยากได้เงินทำได้หมด ถัดมานะครับบอกว่าไม่เคยมีค่าในสายตาเขา ถัดมานะครับบอกว่าทนายท่านคงเขียนให้ข้อคิดพวก เอฟ ซี ข้างไข่น่ะ ความคืบหน้าล่าสุดป่าไม้เก็บหลักฐานลุงพล เลื่อยไม้รุกป่าสงวน จับตาปมพระพุทธชินราชอีกกระทง จากกรณีที่มีช่องยูทูบเบอร์ถ่ายทอดสดภาพของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลขณะที่กำลังทำการตัดต้นไม้จำนวน สี่ ต้น เมื่อ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อปรับสภาพพื้นที่เตรียมสร้างองค์พญานาค จากคลิปจะเห็นได้ว่าลุงพลได้ใช้เลื่อยตัดไม้ โดยคลิปดังกล่าวได้กลายเป็นหลักฐานมัดตัวเอาผิดข้อหาร่วมกันบุกรุกป่าสงวน หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลา สิบนาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบ จากหน่วยป้องกันรักษาป่าที่มหจุดสอง วงเล็บดงหลวง เข้ามาตรวจสอบพร้อมกับวัดขนาดของตอไม้ที่ยังคงเหลืออยู่ โดยได้มี การถ่ายภาพ สภาพทั่วไป พร้อมกับตามหาชิ้นส่วนของไม้ที่ได้ถูกนำไปทิ้งบริเวณใกล้เคียง โดยบางส่วนได้ถูกนำไปใช้ทำที่พักคนงานก่อสร้างที่เข้ามาทำการก่อสร้างพญานาค และส่วนที่เหลือจากการทำที่พักก็ได้นำไปวางไว้ตามริมถนน ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ถ่ายภาพเพื่อนำไปเก็บเป็นหลักฐานพร้อมกับเตรียมเรียกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่มีภาพปรากฏในคลิปวิดีโอเข้าตรวจสอบภายในอาทิตย์นี้ นายพรพิรม อุรุแสง ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารเปิดเผยว่า ในวันนี้ได้มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าไปในพื้นที่ที่ลุงพลรุกป่าเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมในการที่จะแจ้งข้อหาลุงพลพร้อมพวก เพิ่มเติมในมาตรา สิบเอ็ด ทำไม้ป่าสงวน ซึ่งในวันนี้เป็นการเข้าตรวจสอบ ชนิดของต้นไม้ที่ตัดและตรวจสอบชนิดของไม้ที่ลุงพลได้เอามาสร้างบ้านให้คนอยู่อาศัย หลังจากนั้นจะได้ประเมินมูลค่าความเสียหายของรัฐที่ลุงพลพร้อมพวกได้ตัดไม้ทำลายป่านั้น หากสร้างความเสียหายให้กับดินก็ต้องมีการเอาดินไปตรวจสอบ หลังจากนั้นจะได้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเอาผิดลุงพลพร้อมพวกที่ปรากฏในคลิปช่วยลุงพลเลื่อยต้นไม้ด้วย นอกจากเรื่องของการบุกรุกป่าสงวนแล้ว มีการโพสต์ข้อความผ่านเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมระบุว่า ลุงรู้หรือเปล่าพระพุทธชินราชต้องขอพระบรมราชานุญาต แล้วใครเอามาให้ มีเบื้องหลังยังไง เอามาเตือนให้ทราบ แล้วได้มีแนบเอกสารเกี่ยวกับเอกสารระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการก่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติ และการจำลองพระพุทธรูปสำคัญ พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ซึ่งพระพุทธชินราชที่ลุงพลนำมาให้คนกราบไหว้นั้นอยู่ในรายชื่อพระพุทธรูปสำคัญ พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่มีทั้งหมด หกสิบ รายชื่อ และพระพุทธชินราชอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด ซึ่งต้องไปดูว่าลุงพลจะเข้าข่ายความผิดหรือไม่ในกฎหมายข้อนี้หรือไม่ ความคืบหน้าล่าสุด คอลัมน์วิเคราะห์เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ วันไขปริศนาคดีน้องชมพู่ชกไม่มีมุม มีข่าวแว่วๆออกมาจากตำรวจชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่ทำนองว่าการรวบรวมพยานหลักฐานเริ่มคืบหน้าไปเรื่อยๆ จนเป็นไปได้ว่าอีกไม่นานนักคดีน่าจะมาถึงจุดสำคัญแล้ว นั่นคือบทสรุปว่าใครกันแน่ที่ทำให้เด็กหญิงวัยสามขวบต้องเสียชีวิตและยังนำร่างไปทิ้งอำพรางไว้บนภูเหล็กไฟ ความที่คดีนี้เป็นที่น่าสนใจ ใครรู้ของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ถ้าหากตำรวจสามารถรวบรวมพยานหลักฐานได้อย่างแน่นหนานำเสนอต่อศาลเพื่อขออนุมัติหมายจับ วันนั้นก็คงจะเป็นวันไขปริศนาที่ค้างคาใจคนทั้งเมือง แปดถึงเก้า เดือน ด้วยความคืบหน้าล่าสุดก่อนหน้านี้จากการเปิดเผยของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบตร.ระบุถึงการนำผู้เกี่ยวข้องที่สามารถเข้าถึงตัวเด็กได้ทั้งหมดมาเข้าเครื่องจับเท็จนั้น บัดนี้ผลการแปลผลจากการวิเคราะห์เสร็จสิ้นแล้ว แต่ไม่ขอเปิดเผยผลขั้นตอนต่อไปคือการนำเข้าไปประกอบกับพยานหลักฐานอื่น ยังไม่เปิดเผยคงจะต้องมีคนบางคนยิ่งระทึก คงจำกันได้ลีลาของผบตร.ที่ผ่านการสืบสวนสอบสวนทำคดีใหญ่ๆมามากมาย ก่อนหน้านี้เคยพูดถึงคนที่กระทำผิดในคดีน้องชมพู่ว่า ฟังแล้วขอให้นอนเครียดต่อไป เพราะตำรวจจะสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานไปให้ถึงที่สุดหรือเมื่อไม่นานนี้พลตำรวจเอกสุวัฒน์ก็ฝากไปอีกว่า ถ้าเหนื่อยแล้วก็มาจับเข่าคุยกันดีกว่า ความที่การสืบสวนสอบสวนสรุปได้ระดับหนึ่งว่าไม่มีชนวนเหตุอะไรที่จะนำไปสู่การวางแผนฆ่าน้องชมพู่ แต่เด็กไม่มีทางเดินขึ้นไปยังภูเหล็กไฟเอง ต้องมีคนนำร่างไปวางไว้เพื่ออำพรางดังนั้นจึงน่าจะมาจากคนใกล้ชิดเด็กซึ่งอาจจะทำอะไรพลาดพลั้ง น่าจะเกิดโกรธโมโห ลักษณะอารมณ์ร้าย แล้วผิดพลาดทำให้เด็กพลัดหลงจนขาดอาหารขาดน้ำกว่าจะหาเจออีกทีก็ ตัดสินใจนำร่างไปอำพรางไว้บนเขาแต่การสอบสวนในระยะแรกที่ระดมสอบปากคำคนทั้งหมู่บ้านจับพิรุธจับโกหกจนเห็นตัวผู้ต้องสงสัยชัดเจน เพียงแต่ ต้องหาพยานหลักฐานที่แน่นหนา ในนาทีที่ นำตัวเด็กออกจากบ้านและนำไป ที่ใดที่ไหนที่หนึ่ง ก่อนเกิดเรื่องอย่างที่ผบตรเขาบอกนั่นแหละ ระหว่างนี้ยังมีโอกาสที่จะผ่อนหนักเป็นเบาทุกวันนี้ถ้าเครียดถ้านอนไม่หลับถ้าเริ่มเหนื่อยก็ขอจับเข่าคุยได้